รู้ก็รู้ว่าเธอ
โอ้ยเขามีแฟลชในรถแล้วเว้ย
เห็นเงาตัวเองไหม
หัว เงาหัว
เปิดไฟในรถก็เป็นก็ไม่เปิด
มันหลายซอยหลายมุมเหลือเกิน อันเนี้ยเหมือนขอนแก่นเลยอ่ะ
เที่ยวไหนคะพัทลุงค่ะกำลัง ไปร้านโรตีเจ้าดังของพัทลุง
เนี่ยเหมือนขอนแก่น เนี่ยร้านก็เนี่ยช่วงระหว่างอย่างเงี้ยเหมือนขอน
อะไรเหมือนขอนแก่น หูขอนแก่นเวลานี้ยังไม่นอนค่ะเที่ยวกันอยู่เลยค่ะเต็มถนน
อืมเอาไม่รู้
ขอนแก่นถนนไม่โล่งขนาดนี้คนเดินกันฉ่ำเที่ยวกันฉ่ำ
คุยกันตอนไหนเอาพี่แพนได้ฟังด้วย มัวแต่คุยกับแฟนอยู่
3 ทุ่มเองตอนเนี้ย
เขาคุยกับแฟนอยู่เหรอ
ใครคุยกับแฟน
พี่ค่ะพี่คุยกับแฟนอยู่ค่ะ
พี่โบไฟส่องหน้าออนอ่ะ
เนี่ยก็จะมีแบบโจ๊กในซอยอะไรเงี้ยที่แบบดึกๆก็จะมากินกัน มีก๋วยจั๊บ
ที่ชนะ
จะถึงอ่ะใกล้ปะ
ถึงแล้วทุกคน
จะถึง
จะถึง เสียงเริ่มไปแล้วพอตกเย็นเสียง
นี่ไง
พัทลุงนอนเร็วมาก 2 ทุ่มก็โล่งแล้วจริง
ห้าวหานมากเลยอะ
ใช่แล้ว
ทำเหมือนทำอะไรอ่ะ
เป็นจับเบส
ชอบน้องเบสตอนออกแฉล่าสุด
คุยคนเยอะจังเซเว่นเนี้ย
ขอบคุณค่ะ หนูบอก <laughs> วันนั้นหนูไปออกแฉหนูบอก พี่ๆทีมงานว่า หนูว่ากล้องรายการแฉมัน 4K ไปนะคะ <laughs> มันเห็นยันล่องแบบตรงเนี้ยเวลาเรายิ้มอ่ะเห็นปะ เนี่ยอย่างนี้เลย หนูบอกว่าทำไมเราไม่ใส่ความนวลเข้าไปหน่อยนิดนึงค่ะ
โรงแรมปะ
บอกเขาไปแล้ว หนูอยู่พัทลุงมาสิ ตอนนี้เราอยู่ร้านชื่อร้านอะไรอะเธอ
โรตีบางแอนโก
โรตีบังแอนโก
นี่เหรอ
ใช่เหรอ
อ้าวเขาปิดเร็วไปปะเนี่ย4 ทุ่ม
ซีละทานได้ค่ะทุกคน
กว่าเขาจะทำให้เราร้านปิดพอดี
มาวันเดียวแล้วก็กลับแล้ว
พอดีแหละ พอดีลงไปแล้ว
หนูไม่ได้ฉีดหน้าเลยไงหน้าหนูธรรมชาติ100 เปอร์เวลายิ้มมันก็มีร่องปกติ
นะคะ
ทุกคนเนินเนี่ย
แบบแต่ว่าก็ไม่ได้ว่านะหมายถึงว่าใครอยากทำก็ทำได้เลยค่ะ
รถมานะอย่าเพิ่งลง
อันหนู อุ้ยปากแตก แต่ว่าหนู
ไป
อะไร โอ้ยแตกอ่ะไอริมอนมา
ลงค่ะ
แต่ว่าหนูยังไม่ทำ อะไรยัง happy อยู่
เอามาจิ้มเอาถูๆอย่างนี้ไปเลย
ขอบคุณค่ะ ถูกเกินเกินอะไรนะขอ หนูก็เอาลิปที่บ้านหนูถือเกินเกินนะแต่ว่ามันก็ยังแตกอยู่ แตกเหมือนจะเลือดออกเลยเมื่อกี้
ดูรถด้วยนะ
และ โอ้ โอ้ยอะไรคือการลงมาแล้วก็กระแทกไข่อะ เขาเรียกว่าอะไรกระทืบเท้าแรงไปอะ เอานี่ออกก่อน อุ้ยเห็นสินค้าไม่ได้ปักตะกร้า สวัสดีค่ะ หนูเคยมาแล้วรอบหนึ่งค่ะปีที่แล้วค่ะ ใช่ค่ะลูกพ่อสมรักค่ะ
ไม่หนูตัวจริงมันเด็กเด็ก
หนู
ตัวจริงอยู่เด็ก
ไม่ได้แต่งหน้ามั้งคะ
เออไม่
ในทีวีหนูแต่งหน้ามั้งคะ
เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะ หนูก็เด็กจังเลยนะ ก็จริงๆเขาก็เด็กกันเลยนะ
เขาบอกว่าหนูดูเด็กจัง หนูก็เด็กนะ
ด้วยลักษณะ
หนูก็อายุ24เอง
น่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ
ย่อสั่งเลย
มาทำงานหรือว่าไงมาเที่ยว
มาเที่ยวค่ะ
เที่ยวบ่อยนะเธอมาพัทลุงบ่อยนะ
นี่ครั้งที่2ค่ะ
ตรงนี้รับแสง
<laughs> มุมรับแสง โอ้ หน้าเตะเก้าอี้อีกแล้วเมื่อกี้ก้าวลงมาก็เจ็บ ก้าวจากรถก็เจ็บมาตรงนี้ก็เตะเก้าอี้ ถึงร้านละ
ข้าวไม่เอา
ไม่ใช่ มันไม่ได้ปากแตกแต่ว่าตรงเนี้ย
เอาน้ำอะไรปะ
ลิฟต์มันไม่ถึง ปากไม่ได้
กินกาแฟก็คงไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
ชาเย็นเหรอ ไหนๆก็ไหนๆละ
ชามะนาวเหรอ
โอวัลติน
ไม่ใจเย็นเดี๋ยวพาไปแวะซื้อ
ไม่ชอบนั่ง
เอาโอวัลติน
ริม กำแพง มันจะมีจิ้งจก
ร้อน
เย็น
ไต่
ร้อน
ซีล่าเธอปากตะกร้าฉันโอ้